พระพยวินาสายะปะลิตังพลูทะ ขาประทังสมาธิยามิ มาทฐานา เวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
ขอบพระคุณค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ
หาเศรษฐี เอาทั้งความดีความเป็นสิริมงคลความร่ำรวย
รอบค่ะ
ปลื้มใจจังเลยมาเจอนะฮะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
I love you.
ผ่านไหมคะ ผ่านค่ะ
รัก ยกไงครับ ขอบพระคุณ
พิธีกรถามน้องว่า น้องรักใครมากที่สุด
เดี๋ยวบ่าวชวนคุยหน่อยเมื่อกี้แม่พูดถ้าซื้อ
การกราบพระอรหันต์ในบ้านเป็นการขออนุญาตเข้าสู่พิธีมั่นหากพร้อมแล้วเรียนเชิญคู่บ่าวสาวกราบไปได้เลยค่ะขอของลูกได้ค่ะแตะที่ศีรษะของลูกได้ หากมีอะไรผิดพลั้งผิดพลาดได้มีการขอ
ดำเนินการปูเรียงสินสอดค่ะท่านผู้มีเกียรติ
ลูกหลานว่านเครือที่เกิดจากตระกูลนี้จะเกิดมาบนกองเงินกองทองขอเสียงปรบมือดังๆให้คำทำนายนี้เป็น
ญาติพัดผ่าความเฮงความรวยตำแหน่งหน้าที่การงานการเจริญก้าวหน้าของทั้งสองครอบครัวทั้ง
นั่นคือการพัดเงินพัดทอง
ศรีรัตนตรัยรวมถึงสิ่งมงคลต่างๆนะคะ
โดยการโปรยข้าวกล่องดอกไม้และดอกไม้มงคลบนสินสอดเพื่อทำให้สินสอดนั้นงอกเงยขึ้นเป็นพันเท่าทวีคูณ
สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเริ่มสวมแหวนมงคลนะคะสำหรับคู่บ่าวสาวคุณฟลุ๊กและคุณโคลงเพลงตอนนี้คุณฟลุ๊กค่ะสวมแหวนให้สำหรับเจ้าสาวเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ช่างภาพ
ด้านหลังยิ้มด้วยน่ารักมากคุณพ่อคุณแม่ยิ้มด้วย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะคุณจอ
เจ้าบ่าวของเราค่ะเชิญได้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้สำหรับภาพ
ของมงคลก่อนให้ลื่นคอลื่นไหลชีวิตคู่จะได้ ราบรื่นสองสามน่ารักมากนะคะสวยงามมากขอบพระคุณค่ะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ และก็มีทางด้านของดอกไม้จากทางด้านคู่บ่าวสาวค่ะ
ท่านไหนที่พาลูกลุกจากตั่งนั่งก่อน ลูกคนนั้นจะได้เป็นใหญ่ในครอบครัว ยังไม่จบเลย ยังค่ะนี่เจ้าบ่าวเราเตรียมตัวนับหนึ่ง
นับสองนับสามลุกค่ะโอ้โห เมื่อสักครู่ขอภาพช้าทีมงานหน่อยค่ะภาพช้า นับสองนับหนึ่งลุกค่ะโอ้โห เราจะนับหนึ่งถึงสามไปพร้อมกันท่านไหนพาลูกลุกก่อน ลูกคนนั้นได้เป็นใหญ่ในบ้าน นับหนึ่งนับสองนับสามลุกค่ะโอ้โห